ประมาณต้นปีหน้าเนี่ยเรายังมีแผนจะทำละครเพิ่มอีก10 กว่าเรื่องนะครับซึ่งใน10 กว่าเรื่องนี้จะเป็นละครฟอร์มใหญ่สักครึ่งเรื่อง ครึ่งทางนะครับประมาณครึ่งหนึ่งนะประมาณ 5-6 เรื่องนะฮะซึ่งมีทั้งบทประพันธ์ที่เข้มข้นเป็นที่รู้จักมีทั้งผู้กำกับหรือผู้จัดชั้นนำของแต่ละช่องมานะการที่เราทำละครเพิ่มถึง10 เรื่องจริงๆแล้วเนี่ยสถานีโทรทัศน์ทั่วไปในเมืองไทยกับของทั่วโลกเนี่ยจะมีละครเนี่ยไม่ควรจะต่ำกว่า50 เรื่องต่อปีนะครับแล้วก็สถานีโทรทัศน์ PPTV เองเนี่ยเราได้มีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนมาว่าในส่วนของดราม่าซีรีส์เนี่ย ในปีที่แล้วเนี่ยเริ่มจากเกาหลีก่อนเพราะเรายังผลิตไม่ทันนะครับปีนี้เราเริ่มมีสต็อกมากขึ้นเราก็จะผลิตทันแต่จะมีสไตล์ของตัวเองเพราะฉะนั้นละครไทยสไตล์ PPTV เนี่ยก็จะไม่เหมือนละครในช่องของอนาล็อกหรือช่องของดาวเทียมนะครับแต่จะเป็นสไตล์ของตัวเองก็ ลองติดตามชมนะครับใครที่เป็นแฟนละครของ PPTV อยู่แล้วนะครับปีหน้าคุณต้องติดตามเพิ่มมากขึ้นเพราะนอกจากจะเนื้อเรื่องที่หลากหลายมีละครมากให้คุณได้ชมแล้วเนี่ยเรายังเพิ่มเวลาสล็อตใหม่ๆให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับ สำหรับแฟนที่ยังไม่เคยชมละครของ PPTV เลยเพียงแค่เปิดมาที่ช่องนี้เนี่ย คุณดูแค่หนึ่งเรื่องคุณจะติดใจไปทั้งเรื่องนะครับเหมือนอย่างที่สโลแกนที่เราว่ายิ่งดูยิ่งติดนะครับก็ฝากเรียนเชิญนะครับว่าผู้ชมทั้งหลายลองติดตามชมละครดีๆจาก PPTV ครับ
คุณผู้ชมเดินไปเดินมาก็ไม่รู้มาเจอกับคู่พิธีกรคู่บุญที่เคยจัดรายการร่วมกันเป็นเกษมวงศ์ค่ะสวัสดีค่ะเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับ
วันนี้เราแบบว่าเปลี่ยนจากมาพิธีกรมาเป็นนักแสดง
ครับเปลี่ยนหน้าที่นิดหน่อยฮะ
แต่ละครเรื่องอะไรครับเบส
มิติรักผ่านเลนส์ครับ
เล่นเป็นอะไรครับ
เล่นเป็นคนชื่ออาร์มครับในเรื่องของตอนผมจะชื่อว่าความรักจากระดับน้ำทะเล
คุณผู้ชมครับใครที่อยากจะดูเบสอีกม่านหนึ่งก็ต้องติดตามชมวันนี้เขาจะไปร่วมเดินกันนะแบบว่าก็ต้องดูในม่านของนักแสดงกันวันนี้ขอบคุณเบสมากครับคุณครับวันนี้เรามาเป็นตัวแทนของละครเรื่องอะไรกันครับ
เรื่องรักเธอเสมอดาวครับผมเป็นเรื่องมิติรักผ่านเลนแต่ตอนรักเธอเสมอดาวครับ
ส่วนตัวฝุ่นเองวันนี้จะมีการแสดงอะไรมาฝากกับคุณผู้ชมบ้างครับ
มีแค่รอยยิ้มครับผม
รอยยิ้มแล้วความหล่อเนาะให้เตะตา
ครับผมโอ้โหความหล่อไม่กล้าพูดต่อเลยทีนี้ ก็คือมาเป็นแก๊งครับผมมาเปิดตัวว่าเรื่องมาเป็นทีมครับผมว่าเรื่องแต่ละตอน
ตอนนี้นะคะ การแสดงเนี่ยกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าเสียงดนตรีเนี่ยเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปติดตามกันดีกว่าเราก็ตื่นเต้นเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
เชื่อว่าหลายๆคนก็คงตื่นเต้นไปติดตามข้างหน้าเวทีกันบ้างค่ะ
รักสองฝั่งคลองรักร้อนออนไลน์
ที่พี่ใหญ่ได้กล่าวไว้นะฮะหัวเรือใหญ่ของเราลั่นเอาไว้แล้วนะ โฟกัสหัวใจให้ชัด ออกพบกับเรื่องราวความรัก